بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขสันติความเมตตาความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮ์ ได้โปรดมีแด่ทุกๆท่าน นะครับผมขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ได้ มี จิตเมตตาต่อผม นะครับได้มาแสดงความยินดี ได้นำสิ่งของ มามอบเป็นฮะดียะห์ให้ วันนี้ขอขอบคุณ ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลรามคำแหงพร้อมด้วยคณะของท่านนะครับ ที่ได้มาแสดงความยินดี แล้วก็อวยพรให้แก่กระผม และพี่น้องทุกๆท่านนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ครอบครัวของ มหมัดนะครับ ฮะจีอาริฟีนท่านได้นำ เข็มกลัด นะครับ ที่สวยงามมามอบให้ ความจริงเข็มกลัด อันนี้นะครับมีที่มาที่ไปผมก็อยากจะเล่าให้ พี่น้องได้ทราบ วันหนึ่งผมก็ได้เดินทางไปทางภาคใต้ พร้อมกับท่านจุฬาราชมนตรี ท่านอาจารย์ประเสริฐมหมัด ออกจากห้องรับรอง ที่สนามบินดอนเมือง ก่อนนั้นสุวรรณภูมิยังไม่เปิดนะครับ ขณะที่เดินลงบันไดนั้นน่ะสายตาผมก็เหลือบไปเห็น แสงแวววับของเพชร นะครับก็คือจากเข็มกลัด หล่นไปอยู่ค้างอยู่กับ ราวบันได นะครับที่กำลังจะเดินลงมา ก็ สะดุดตาก็ก้มลงไปก็ไปหยิบขึ้นมาแล้วก็ ยื่นให้ท่านจุฬาได้ดูว่า อันเนี้ยมันของท่านใช่ไหม ท่านจุฬาก็บอกว่าใช่แล้วก็ยังแปลกใจว่า มันหลุดไปได้ยังไง ก็นำมาเล่าให้กับ ลูกๆของท่านได้ฟังนะครับว่า ท่านได้ทำเข็มกลัดหลุดแล้วพอดีผมก็ เก็บขึ้นมาได้และท่านก็ขอบคุณผม ฮัจญีอาริฟีนตั้งแต่นั้นมาท่านก็พูดมาตลอด ว่าถ้าอาจารย์อรุณบุญชมได้เป็นจุฬาเมื่อไหร่แล้วก็ จะเอาเข็มกลัดเนี่ยมามอบให้ นะครับวันนี้ฮัจญีอาริฟีนมหมัด ก็ได้ทำตาม สัญญานั้นนะครับก็คือเอาเข็มกลัด เอามามอบให้กับผมแล้ว นะครับผมก็ได้รับเอาไว้ด้วยความ ขอบพระคุณยิ่งนะครับ ซึ่งความจริงแล้วมันก็เกิดขึ้นได้ยาก นะครับที่ ผมจะได้เป็นจุฬาราชมนตรี ตามที่พูดคุยกันเอาไว้นะครับ เขาบอกว่าถ้าได้เป็นจุฬาราชมนตรีเมื่อไหร่เขาจะเอาเข็มกลัดมาให้ แต่วันนี้ก็ก็เป็นความจริง นะครับก็ต้องขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็ขอขอบคุณฮัจญีอาริฟีนและก็ครอบครัวมหมัดทุกคนนะครับที่ได้ เอื้อเฟื้อให้ผมได้รับ สิ่งที่มีค่าจากท่านจุฬาราชมนตรีอาจารย์ประเสริฐมหมัดในวันนี้ นะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับพี่น้องทุกท่านที่มีน้ำใจให้แก่ผมผมก็จะไม่ขอลืม นะครับน้ำใจที่ท่านทั้งหลายมอบให้ มีอะไรที่จะ ไหว้วานหรือ ให้ผมรับใช้นะครับหรือสำนักจุฬาราชมนตรีรับใช้ ก็ยินดีนะครับ ที่จะรับใช้พี่น้องทุกๆท่าน ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งยะซากุมุลลอฮ์ค็อยรอนญะซาวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์